อุ๊ยนี่ได้ไหมไม่ได้
เอออันนี้เลยค่ะ
ได้แล้วโอเค เกิดอุบัติเหตุทางชุดนิดนึง ใช่ค่ะ มารับรางวัล อะไรไม่รู้ได้ที่เท่าไหร่ก็รุนๆอยู่
5 4 3 2 ค่ะเรียกว่างานคนสวยเราก็ต้องมาในงาน
ค่ะ
เห็นไหมล่ะกับเซ็นทรัลอวอร์ด บิวตี้อวอร์ดไง
พอละ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้มาเป็นตัวแทนของคลินิกค่ะมารับรางวัลก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้รางวัลที่เท่าไหร่ เพราะว่า product เขาก็ใช้ดีจริงๆแล้วแกก็ใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานรวมแบบว่าผลิตภัณฑ์ beauty item ที่ควรค่าแก่การมีแล้วกัน
อย่างการจัดงานแบบประกวดได้ประกาศรางวัลแบบเนี้ยเรียกว่าจะแบบการแข่งขันวงการ ความงามยังไงบ้าง
ค่ะเข้มข้นทุกวงการค่ะเราก็ชื่นชอบในทุกวงการเนอะแล้วนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ก็รอคอยในหลายๆปีอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะรู้ว่า product ตัวไหนที่จะแบบที่จะได้ที่จะมา win ติด1ใน3นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนควรจะมีอะไรอย่างเงี้ย เขาลองมาให้แล้วว่าตัวไหนดีสุดตัวไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปติดตามกันได้ก็ตามแต่สภาพผิวของแต่ละคนแล้วก็ตามแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงลักษณะผิวเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลือกกันได้สาย beauty ก็สมควรค่ะสมควรดูห้ามพลาด
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเพราะเอาจริงๆเกรซว่านะเรื่องความเป็น
อ่าฮะ
beauty influencer เนี่ยมันมาพร้อมกับทันทีที่เราแบบ ก้าวเข้ามาในวงการอ่ะมันก็คือต้องทันทีเลยแหละ
เออ อ่าฮะ
ใช่
อย่างในฐานะด้านผู้บริโภคบ้างของเราเราเป็นการเลือกใช้แบบผลิตภัณฑ์ครีมอะไรยังไงบ้างในการดูแลตัวเอง
ค่ะ คือเกรซว่านะคือเดี๋ยวนี้ครีมมันค่อนข้างวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันค่อนข้างไปไกลเนอะ
อืม
มันก็จะดีถ้าสมมติว่าเราเลือกให้เหมาะกับผิวเราแต่ว่าตัวเองเป็นคนผิวค่อนข้างแพ้ง่าย
อืม
ก็จะค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงอาจจะไม่ได้กล้าที่จะลองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวไหนดีเราก็จะแบบ เก็บไว้แต่ตัวไหนที่เราอยากจะลองเราต้องดูก่อนคือเกรซว่ามันต้องมีการแบบพลิกหลังกล่อง ดูแบบฉลากดูขวดก่อนอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับเราไหมมันมีคือถ้าแพ้ตัวไหนเราต้องจำให้ได้ว่าเราแพ้ตัวนั้นแล้วอย่าเผลอไปใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึจะมี item ตัวไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นผู้หญิงมันขาดไม่ได้เลยเรื่องความสวยอะไรอย่างเงี้ย
เกรซว่าหรอคงเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะ
อ่า
คือเกรซว่ารากฐานของความสวยงามของผิวเลยคือความชุ่มชื้น
อ่าฮะ
คือถ้าขาวแต่ไม่มีความชุ่มชื้นอ่ะสุดท้ายคุณก็จะผิวไม่แข็งแรงอยู่ดีใช่
ก็คือพวกเรื่องของ skincare สำคัญเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืมอ่ะอยากให้ฝาก แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลในวันนี้หน่อย
ก็แสดงความยินดีนะคะกับทุกคนนะคะที่ได้รับรางวัลก็ดีใจก็อยากให้ทุกคนทำ Product ดีๆอย่างนี้นะคะออกมาให้กับพวกเราได้ติดตามชมกันอีก
อ่าฮะ
นะคะก็รอลุ้นกำลังใจให้ค่ะว่าวันนี้แบบว่าแต่ละแบรนด์จะมีแบรนด์ไหนที่แบบ มาวินบ้างอย่างนี้ค่ะ
อืม ช่วงนี้เรียกว่า เดินสายออนไลน์อย่างเดียวเลยสายทีวีสายละคร
ใช่
เราไม่เคยเห็นเลยคุณยังไงฮะ
แฟนๆคิดถึง
เอาจริงป้าก็ยังขอขอบคุณที่คุณผู้จัดก็ยังคงติดต่อมา
อ่าฮะไม่หยุดหย่อนเลยนะ
ใช่ เน้นติดต่อไม่เน้นติดตาม คือฉันนะก็รู้สึกว่า เรามีเป้าของตัวเองค่อนข้างชัดอ่ะ
อืมอืม
คือเกรซรู้สึกว่าตัวเกรซเองอ่ะลุยมาทางนี้แล้วก็เลยเลือกที่จะเรียนต่ออีกใบหนึ่งไปเลยเพราะเกรซรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
อืม อืม
เราลงทุนมาแล้วขาหนึ่งอ่ะ
อืม
คือมันเหมือนเหยียบไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะเธอเข้าใจปะฉันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่ามันหมดกับวงการบันเทิงนะเพียงแต่ว่าเกรซว่าอาจจะยังไม่ใช่ timing ของวงการบันเทิงในตอนนี้
อืม
ที่แบบว่าเราจะกลับไปลุยจริงจังเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนตัวเองแบบก้าวเข้ามาครึ่งนึงแล้วอะแล้วมันมี passion เรื่องสุขภาพเรื่อง health and wellness แบบมากๆเลยเฉพาะเรื่อง nutrition ที่เกรซตัดสินใจต่อ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันต้องแลกอะค่ะอันนี้เกรซจะบอกเลยนะว่าสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่เกรซเองนะคือทุกคนรู้อยู่แล้วอะต่อไป AI กำลังจะมาแล้วอะ
อ่า
ทำยังไงอะจะมีหนึ่งอาชีพได้หรอไม่ได้นะ
เออใช่
ไม่ได้เด็ดขาดนะ
อืม
นึกออกปะแล้วคือจ้าง
อืม
lay off กันแล้วอะหนาวหนาวร้อนๆป่ะเอาจริงถามจริง
เออใช่ไง
ถูกปะมันไม่ได้อะคือเราไม่สามารถมีอาชีพเดียวได้อะสองอาจจะยังไม่พอ
อ่า
ถูกปะเพราะก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ทำเราเรียนมันไปเรื่อยๆให้มันลึกอะคือเกรซมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบคือเกรซจะยังคงรับงานในวงการบันเทิง
อืม
ยังรับงานยัง make money อยู่ได้แต่เกรซรู้สึกว่าตัวเองอะต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองจะพูดออกมาคือเกรซต้องรู้จริงไม่ใช่แค่ถาม
เออ
Chat GPT เหมือนเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้เรียนหรอกปะมีปัญหาสุขภาพอะไรกูแพ้อะไรกูก็ search เลยทำไมแดงอุ้ยทำไมมีอาการนี้อุ้ยปวดตรงนี้ตรงนั้นมันก็ได้ข้อมูลมาแบบที่ มันไม่ได้รู้จริงอะ
เออ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
หรือเพราะว่าด้านการแสดงเรา success ไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยไหมอีกมุมหนึ่ง
เกรซไม่ได้มองว่าตัวเองอะ success เรื่องอะไรนะ
อืม
แต่เกรซมองแค่ว่า timing ของเกรซตอนนี้เกรซต้องลงทุนเรื่องอะไรแล้วเกรซลงทุนเรื่องอะไรไปแล้วสิ่งที่มีค่าที่สุดคือเวลาคือเกรซอยากให้หลายๆคนนะคะลองเรียนเปิดใจต่อให้เราอายุเยอะแล้วอะหลายๆคนอะแบบพี่ๆ40-50อะ ก็ยังมานั่งเรียนกับฉันเลยเธอคือทุกคนต้องเปิดใจรับใน
เออ
skill ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
เออ
นึกออกปะเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าบางทีเราอาจจะทำบางอย่างได้ดีเหมือนเกรซก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองจะเรียนต่ออีกได้เธอเข้าใจปะ
เออ เออ เออ
อย่างฉันนะฉันเป็นติดเล่นมากนะเว้ย
เออใช่
คืออย่าไปดูถูกตัวเอง
เออ
คือต้องลุยคือเกรซรู้สึกว่าเราในเมื่อเราลงทุนลงเวลาในสิ่งที่เรารักไปแล้วอะค่ะก็อาจจะต้องหยุดงานในวงการบันเทิงไปในแบบของการในรูปแบบของการเล่นละครอะไรที่มันยาวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สามารถรับได้แล้วจริงๆ
เออ
ก็คือหมายถึงว่าถาวรหรือว่าแบบยังไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ถาวรค่ะแต่ว่าอาจจะยังนะ
เออยังนะเยอะเป็นอย่างใหญ่อยู่นะ
เออ
อาจจะยังนะในส่วนของละครก็อาจจะยัง แต่ว่าถ้าเป็นแบบละครสั้นๆ ไปเป็นแขกรับเชิญ 4 ตอน 5 ตอนไม่เกิน 8 ตอนอะไรเงี้ยคิดว่าสามารถทำได้ ก็ต้องลอง manage เวลาแค่ขอไม่เสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ เพียงแต่แค่ว่ามันพอเราไม่ได้เป็นให้คิวใหญ่ในกองละครอ่ะเขาก็จะแอบยากที่จะแบบที่จะเป็นเราอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เข้าใจทุกฝ่ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดต่องานมาดีใจ
แต่ผู้จัดก็ยังแบบเรื่อย
ก็ยังติดต่อ
ติดต่อก่อน
ก็ยังติดต่อมาใช่ ก็ติดตามด้วยก็ขอเวลาอีกสักปีหนึ่งอะ
อ่า
ปีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะได้กลับไปทำงานจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกรซอะเคยหมดไฟในวงการบันเทิงไปหลายรอบแล้วคุณแม่ เพียงแต่ว่าคนก็ยังไม่รู้ ตอนนั้นคำว่า burn out มันยังไม่ได้แบบเป็นศัพท์ที่แบบว่าหลาย
เออ
ๆ คนเข้าใจแล้วคลิกว่ามันคืออะไร ฉันทำงานมาแบบ21 ปีอะมันก็มีช่วงที่แบบหยุดหยุด down down โอ๊ยมีกำลังกลับมาละ เหนื่อยๆ down down ท้อๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราเลือกทางตัวเองแล้วว่า
เออ
เราจะปูอะคือเกรซมีเป้าที่ใหญ่กว่านั้น
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลามันมีเท่ากันอะแล้ว multitask ไม่ได้ขนาดนั้นในการที่จะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเรียนอย่างเดียวเลย แล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพจริงจังอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันอีก2-3รายการนะจ๊ะ
อ่า ลุยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ลุยเลย
เออ
พวกเธอด้วยนะจริงๆ
อุ้ย
ไปหาเรียนอะไรไปหา
ได้ ต้องหาเรียนเพิ่มเนาะ
เรียน เออหาทำอะไรเพิ่มอาชีพเดียวมันไม่พอแล้วว่า
ใช่ทุกวันนี้6-7เนาะเราต้องอย่างน้อย
น่ากลัวมากอืม
อ่าฮะ โอเคนะขอบคุณมาก
โอเคจ้า ได้ค่ะ ตรงนี้ได้เลยอย่างนี้ได้เลย
ยกนี้เขาแบบอย่างนี้กันหมดแล้วเนาะ
เออบังอยู่ ได้ค่ะ
เรียนทำอาหารก็ไม่คือของธุรกิจ
ใช่ ทุกอย่างอยู่ในนั้น ใช่
แต่มหาลัยแต่มหาลัยนี่น่าไปไกลมาก อ่ะคุณมองกล้องนี้นะคะปั๊บปั๊บ ระวังขออนุญาตซูมใกล้ ไอเนี้ยมีเพิ่มให้อีก
ไม่ไหวแล้วอุบัติเหตุทางชุด